สวัสดีครับช่วง Asean Insights กับดร.สุกิต เอื้อมหเจริญนะครับวันนี้เราคงได้ ฟังสิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากสปป.ลาวนะครับก็คือท่านกงสุลใหญ่แห่งแขวงสะหวันนะเขตนะครับท่านมาให้ข้อมูลกับเราในที่นี้ผมขออนุญาตเข้าคำถามเร็วเลยนะครับว่า ถ้าเราจะไปลงทุนในลาวแล้วแขวงสะหวันนะเขตเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจประเภทอะไร
การลงทุนเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นหลาย sector อุตสาหกรรมการเกษตรหรือการท่องเที่ยวโรงแรม
ครับ อืม อืมครับ
นะฮะการเงินก็มีนะเราก็มีธนาคารนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เรื่องพลังงานหมายถึงว่าไฟฟ้า
การเงินโอเค ครับผม ไฟฟ้า
นะฮะก็คือว่าเพราะฉะนั้นเขาจะมีพวกเขื่อนที่เราสามารถไปลงทุน
ครับ เรียกว่าเป็นcommodity products หรือพื้นฐาน
ครับ
น่าจะไปก่อน
พวกนั้นก็มีโอกาสดีเช่นกันครับ
การค้าระหว่างไทยกับลาวบ้านพี่เมืองน้องก็ยังอยู่ในสภาวะที่ใช้ได้ละถ้าสมมติผมอยากจะเข้าไป ลงทุนหรือไปเชื่อมธุรกิจเนี่ยควรจะไปแบบโซโล่เข้าไปติดต่อเองหรือไปแบบกรุ๊ปเข้าไปทำ business matching หรือจัดเป็นสัมมนาร่วมแล้วก็คุยกันอะไรที่คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จที่เร็วที่สุด
ก็แน่นอนว่าต้องหาข้อมูลก่อนนะซึ่งมันก็จะมีหลายๆส่วนก็คือว่าที่ผมแนะนำก็ไม่ว่าจะติดต่อสถานกงสุลก็ยินดีนะและผมก็จะแมทช์ให้ว่าท่านอยากจะเจอส่วนนี้ไหมหรืออะไรยังไงให้คำแนะนำเบื้องต้น
ใช่ครับ ครับผม อ่า ฮะ ครับ ก็ต้องแจ้งว่าเราเป็นใครอยู่
และในขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์พาณิชย์จังหวัดเขาก็แข่งขันมาก
อย่างนั้น ครับ ครับ
active มากจัดบ่อยๆนะ
ดีครับ เขายังชอบแบรนด์ไทยอยู่
ของเรายังเป็นที่นิยมอยู่ครับ
ได้ครับงั้นตรงเรียนท่านกงสุลนี่ครับว่า
แค่อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าบางทีมันแบรนด์ไทยแต่อาจจะไม่ได้ทำไม่ได้
ครับ แต่ไม่ใช่อะไรที่ไหนโอเค
<laughs> อันนี้ก็แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเขานิยม
ได้ครับงั้นเรียนท่านกงสุลขออนุญาตท่านให้คำจำกัดความการลงทุนหรือการทำเศรษฐกิจร่วมกับทางลาวเนี่ย
โอกาสเยอะแน่นอนนะฮะแต่ว่าเวลาเราคิดเรื่องการค้าขายกับลาวนะหรือลงทุนกับลาวเนี่ยบางครั้งเนี่ยโดยที่ทุกวันเนี่ยความไปมาหาสู่มันสะดวกมาก
แต่ต้องเดิน ครับครับ ครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องแบกสินค้าจากไทยไปขายในลาวเสมอไปถูกไหมฮะการลงทุนก็เหมือนกัน
ครับครับ อ่า ถูกครับ
เราทำในบ้านเราก็ได้เพราะว่ายังไงเนี่ย
แล้วก็ส่งข้ามไป
เขามาเองไม่ต้องส่งข้ามไปเขามาซื้อถึงที่เองใช่ไหมเพราะว่า
เขามาซื้อเอง โอเค ได้ครับ
อย่าลืมว่าลาวเนี่ยเขาเสพสื่อของไทยเนี่ยเยอะมากดูทีวีนะฮะเพราะฉะนั้นสินค้าไทยอะไรที่โฆษณาในทีวีลาวเขาก็ทราบนะเดี๋ยวนี้เนี่ยมุกดาหารหรือหนองคายเนี่ยถือว่าจิ๊บจอยแล้วนะเขาไปกันถึงอุดรขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ โอเค ใช่ใช่ เขาเดินทางเข้ามาเยอะแล้วโอเค
สบายๆอยู่แล้วเพราะนั้นแต่ว่าไอ้ mindset ตัวนี้เราจะต้องปรับว่าอันนี้เป้าเราคือทั้งคนไทยและคนลาวในร้านคุณอาจจะต้องมีป้ายภาษาลาวนิดนึงหรือก็เราให้ความ
จะไป อืมได้ได้คือเอื้อกับเขาหน่อย
เราข้างไหนครับเรา welcome คนลาวหรือพี่น้องลาวอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ถูกถูกถูก ได้ครับ
ภาษาบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็เข้าใจขนบธรรมเนียมแม้ว่าจะใกล้เคียงกันแต่ว่าก็
ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ
สิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยให้เขานะเขารู้สึก welcome มาแล้วเขาก็รู้สึกอบอุ่น
ดีเลยครับ
อันนี้ก็เป็นช่องทางการลงทุนหรือการค้าอันหนึ่งซึ่งที่เรียนว่าเป็นโอกาสของเราด้วยนะ
ในภาพรวมที่เห็น ได้เลยครับทุกท่านครับคงได้ยินท่านกงสุลใหญ่บอกนะครับว่าโอกาสการลงทุนกับลาวไม่ใช่ลักษณะว่าเราต้องไปอยู่ใกล้ๆใช่เราจับมือกันจริงๆบ้านพี่เมืองน้องอย่างที่คนบอกครับว่าหายไปหรือเปล่ายังไม่หายครับเรายังอยู่ที่นี่แล้วก็วันนี้เราได้เกียรติจากท่านกงสุลใหญ่นะครับที่มาดูแลให้เราค้าขายกับลาวอย่างมีความสุขนะครับก็
เสมอไป
Asean Insight กับดร.สุกิตต้องขอบคุณท่านกงสุลใหญ่เป็นหน้าที่นี้ครับแล้วพบกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับ
สัปดาห์นี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมคะหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยากจะติดตามไปดูของดีของเมืองไทยกันนะคะคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นเราก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะเราต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะกับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ DNA Resort and Spa ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ที่น่าอยู่ให้กับเราละค่ะสัปดาห์นี้ลาไปก่อนคุณผู้ชมคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ